สวัสดีครับผมคนดูสาวกเกม Arena Breakout กันด้วยนะครับผม เดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่นในซีรีส์หนูท่อรอวันรวยนะครับคุณดูจะออกกี่พัน กี่หมื่น กี่แสน กี่ล้านยังไงก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะครับ ฝากคนดูกดไลค์กดติดตามด้านล่าง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับคนดูคนดูครับงั้นเราไปรับชมกันในเกมเลยดีกว่าครับ เฮ้ย เกิดริมน้ำมาคนดู ตอนนี้เรามากันสามคนนะคุณดู สุ่มทีมเจอสามคนอ่ะ ไอตัวนี้ใช้ปืนอะไรวะ มันใช้ปืนอะไรวะคุณดู ไอไอคนเนี้ยไม่ไม่มี อันนี้เดี๋ยวเรารีบวิ่งไปดักที่บ้านในตรงนี้ดีกว่านะคุณดู บ้านคุณเจคอกมาหลังคอกมาคุณดู เดี๋ยวเราไปนั่งดักตรงนั้นนะ ผมก็มากับปืนเป็น เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์ นะคุณดู เพราะมันมีในคลังอยู่แล้วอ่ะ มันเก็บไปก็ไม่ได้ทำอะไรอ่ะ มันขายก็ขายไม่ออกผมเลยเอามาเล่นนะคุณดู น่าจะไม่มีคนทีไหมครับ น่าจะไม่มีทีนะคุณดู อุ้ย ด้านหน้ามีเสียงปืนว่ะ เฮ้ย มีสี่คนเหรอ ทีมเรามีสี่คนเหรอ ผมเห็นเหมือนเว็บๆสามคนเลยวะ มันมีด้านหน้าคุณดู ตรงสะพาน ตรงสะพานหักอะตรงสะพานแตกอะมันมีเสียงปืนนะ
Two thousand years later.
คนดูครับ ตอนนี้มีคนมาแล้วคุณดู เพื่อนเราก็แตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วคุณดู เพื่อนเราเดสโมเล่แล้วนะคุณดู ตอนนี้ผมได้ยินแค่เสียงผมมองไม่เห็นว่ะ ผมหาอยู่สักพักอะผมมองไม่เห็นเลยคุณดู ไม่เจอ ไอ้ตัวนี้มันยิงคมมากนะ มันมันยิงเพื่อนเราเดสโมเล่แป๊บเดียวเองอะในรถไหมวะ ไม่มีว่ะคุณดู ตรงไหนวะ เพื่อน mark ใกล้ๆอ่ะ เนี่ยมันมันยิงเพื่อนเราเดสโมเล่ไปสองคนแล้วคุณดู มันยิงคมมากอ่ะ มันคนเดียวคุณดู มันมันใช้ปืน แอล อาร์ เอ อาร์ วัน อ่ะ เอ๊ะ แอล อาร์ เอ อาร์ ทู ไหมจำไม่ได้นี่แหละ มันมาคนเดียวเองนะคุณดู เฮ้ย จึ๊ก จึ๊ก อืม เอาแตกแตกหนึ่งฮะ ไปแล้ว มันมีคนเดียวนะ ผมเห็นมัน ผมเห็นมันมีเสียงเดียวคุณดู เดี๋ยวขอดู dog tag ก่อนนะ เอ้ยไม่มีว่ะเฮ้ยมันเอาเป็น dog tag ไปแล้ว มันมีอีกไหมวะ ไม่เจอ ไม่มี ไม่เห็น ผมว่าเดี๋ยวเราไปเคลียร์ของเลยดีกว่านะคุณดู ผมว่าน่าจะปลอดภัยแล้วแหละ เดี๋ยวเช็คอีกทีนะคนดูเราอย่าประมาทนะ ไม่เจอ พี่มาแล้วฮะอุ้ย อุ้ย L I A R ทู พี่อิ่มดีแบบนี้ พี่อย่างชอบเลยฮะ มีอะไรบ้างวะโอ้โหไม่มีอะไรเลย เอ้ย เอ้ยเสียงอะไรวะ คนนะเนี่ยคนดู เอ้ย ไอ้คน มันมาจากไหนวะเฮ้ย สองคนเหรอ คนดูครับมันมาสองคนเหรอคนดู เดี๋ยวไอ้เพื่อนเราไอ้เพื่อนเราโซ้ยของมาเนี่ยเพื่อนเราขโมยของมาเนี่ย ผมต้องรีบไปว่ะเฮ้ยเพื่อนอย่า เอ้ยสกาเฮ้ยสกาสากก่อน เฮ้ยหลีก เอฟ เอ ด้วยวะ ไม่มีอะไรเลยตัวนี้มันมาจากไหนวะคนดู อืมเดี๋ยวเราต้องคัดของก่อนนะ ผมรู้สึกว่า เฮ้ยแค่กดออกอ่ะ ไอ้เพื่อนไปไหนวะเอาไอ้เพื่อนออกกดออกแล้ว มันจะไม่มีไม่มีเพื่อนใช่ไหมไอ้ตัวนี้มันมาจากไหนวะผมสงสัยวะ แต่ว่าผมว่าปืนผมน่าจะเอากลับไปได้อยู่นะ เอ็ม หนึ่งศูนย์ อ่ะ ผมต้องสลับหลีก ไอ้ตัวนี้มันไม่มีอะไรเลยคุณดูมันไม่ได้ฟาร์มอะไรมาเลยอ่ะ ผมว่าเราต้องรีบๆว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อย่ายาอะไรเอาไก่ให้หมด เฮ้ยอูฟัง เฮ้ยทิ้งไปโอเคอันนี้ขึ้นมา โอเค โอเคไป คนดูผมว่าไปออกดีกว่านะคนดูเราอย่าเราเราอย่าหิวนะ ผมว่าเรารีบไปออกดีกว่านะ คันถ้าเราไม่คันถ้าเราไม่ออกอ่ะผมว่าคันถ้าเราละโมบเราเราดักตัวผมว่าน่าจะไม่รอดหรอ ได้สามแสนก็เอาวะคนดู เสียงใครวะ น่าจะบอทนะ เอาบอทโอเค โอ้โห อะไรเนี่ยบอสเอ้ย เดี๋ยว ทำไมสกามยิงเบาจังวะคนดูเอ้ยอย่าบอสอย่าอย่าอุ้ยยี่มันยิงแรงจังวะ เอ้ยอย่าดิไอ้บอสอืม อืมฮึม จากนี้เราก็ออกมาได้เท่าไหร่วะ มองไม่เห็นวะ แต่ว่าเราได้มา L I R L I R ทู กระบอกนะแล้วก็สกากระบอกเต็มแต่งเต็มกระบอกนะนะคุณดู ออกมาที่สองสองแสนแปดหมื่นหกพันกันนะครับคุณดูงั้นเดี๋ยวเราไปเจอเกมต่อไปเลยดีกว่าคุณดู คุณดูผมลืมอัดหน้าจอว่ะ อันนี้ผมก็ได้ได้ได้เกิดไอ้ตรงนี้นะคุณดูอะไรนะหอคอยข้างข้างไอ้นั้นน่ะ ข้างอะไรวะที่มันมี airdrop อ่ะเนี่ยหอคอยตรงเนี้ยไอ้ที่จุดออกสองเนี่ย แล้วก็เพื่อนเรามาเจอเหมือนตี้ไหนไหมไม่แน่ใจอ่ะไม่ไม่แน่ใจว่าตี้ไหนมามันเป็น เอ็ม เค เก็บเสียงอ่ะ ผมคิดว่าน่าจะตี้ไหนนะ เฮ้ย เอ้ยมันอยู่ใกล้ๆเราคนดู มันอยู่ข้างเราเนี่ยคนดู มันจะเป็นตี้ไหนนะ เฮ้ยเอกเฮ้ย ไต่นิ่ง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 วิ่ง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  อันนี้เราต้องเคลื่อนย้ายจุดนะคนดู เดี๋ยวเราอ้อมดีกว่าเอ้ยไอ้เพื่อนมาหมอบอะไรตรงนี้เนี่ย เหมือนจะเป็นเซตห้านะเซตห้าใช่ไหมคุณดูเมื่อกี้อะ ผมจำหมวกได้อะหมวกห้าแต่ว่าไม่รู้เกาะอะไรวะ อันนี้ผมมาเป็นปืน เอ็ม โฟร์ แล้วก็กระสุนห้านะ มันเซตใหญ่เซตโตมากคุณดูผมบอกเลยอ่ะมันมี เอ เอ็กซ์ กระบอกนึงอ่ะที่ผมได้ยินอ่ะนะ ผมว่าเราต้องอ้อมอ่ะ ไม่แน่ใจว่ามันจะยังมีผมว่าน่าจะมีเพื่อนแต่ว่าผมได้ยิน เอ เอ็กซ์ กระบอกนึงอ่ะ เพื่อนตายข้างหน้า ไม่ได้ยินเสียงตอนนี้คือเราเราอย่าสงสัยนะเราเราอย่าสงสัยบ่อยนะเว้ยถ้าเราสงสัยบ่อยเราอาจจะวูบวูบเลยก็ได้โดน เอ เอ็กซ์ อ่ะ เอ แค่มันมันยิงนัดเดียวอ่ะผมบอกเลยอ่ะเกาะอะไรแม่งยิงตายหมด เอ เอ็กซ์ อ่ะ เบอร์สี่เบอร์เบอร์สี่ฟาร์มชิลเลยนะ ไม่มีว่ะ แต่ตอนที่มันวิ่งมาผมได้ยินมันวิ่งมาแค่เสียงเดียวนะ เหมือนมันน่าจะหิวของอ่ะ เอห้าสิบเพื่อน ก็สุ่มมาเจอต่างชาตินะคนดูตอนนี้ เบอร์สี่อยู่ตรงเกาะกลางวะเบอร์สี่อ้อมได้ไหมวะ แต่ว่าผมว่า เอ เอ็กซ์ มันมีสิทธิ์ไหนนะ แต่ว่าไอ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 อะไรนะที่ที่เพื่อนเราตายอ่ะมันโดน เอ็ม เค ตัวนี้ยิงอ่ะ แต่ว่า เอ เอ็กซ์ มันลั่นไม่หยุดเลยวะคนดูมันลั่นอย่างเดียวเลยตอนแรกอ่ะ เพื่อนไปไหนวะ เพื่อนมันหายวะคุณดู เฮ้ยเบอร์สี่เหมือนกำลังเคลื่อนที่มาแล้วนะ เพื่อนมันอยู่แถวนี้อ่ะ ไอ้ตรงนี้ตรงนี้ นั่นแหละมันอยู่แถวนั้นแหละเอ็กอะ เพราะผมได้ยินเสียงปืนมันยิงไม่ไกลนะผมว่ามันน่าจะอยู่แถวนั้นวะผมไม่กล้าไปเก็บศพว่ะคนดู ผมว่าถ้าผมไปเก็บศพนี่ผมโดนแน่เลยอะ มันไปไหนวะเพื่อนมันอะ เพื่อนมันหายเลยคุณดู มันไม่มาช่วยเพื่อนเลยเหรอ โอเคเบอร์เบอร์สี่น่าจะเห็นแล้วนะมันทำเครื่องหมายอ่ะ เพื่อนเราน่าจะเห็นแล้วนะคนดู ผมว่าตอนนี้เราอย่ารีบเลยนะ เราเล่นเรื่อยๆดีกว่าผมว่า เก้าเก้าห้าเต็มแม็กโอเคสวย
Two thousand years later.
กระดึบ ผมอยากลองดูอ่ะเยี่ยเพื่อนมันหายเลยเว้ยคุณดู ผมนั่งรอสักพักนึงอ่ะเพื่อนเพื่อนมันหายเลยเว้ย เพื่อนมันไม่รู้ไปไหนวะ ไม่มีไม่เจอ อ่าเบอร์สี่ก็ไม่เห็นนะคุณดู เฮ้ย เฮ้ยเหมือนมาเหมือนมา โอ้ย ยิงไม่เข้าเลยสัตว์ อุ้ย อุ้ย เอกลัน โอ้โหเพื่อนเพื่อนอุ้ย เออมาแล้วคุณดู จะทำไงวะ เนี่ยผมยิงขาโพนเลยอ่ะเมื่อกี้อ่ะเนี่ยเบอร์สองไปแล้วอ่ะ เนี่ยผมยิงขาโพนเลยยิงไม่เข้าเลยว่ะ เฮ้ยเหมือนมามานะมานะ เฮ้ย ตัวนึงเหรอมาตัวนึงนะ โอ้โห เอ เอ็ก ลั่นแล้ว เฮ้ยสองเฮ้ยเฮ้ยสองว่ะ เฮ้ย อาแตกหนึ่งอ่ะอาแตกหนึ่งอ่ะไปเร็ว เฮ้ยกระสุนจะหมดกระสุนจะหมด เฮ้ยมันตามมา มาดิน้องมาดิน้องมาดิน้องฮึม ฮึม มาดิน้อง ไม่ใส่หมวกแบบนี้ก็โดนพี่อ่ะนั่ง อุ้ยอุ้ย เอ็ม เค เฮ้ย เอ็ม เค มาจากไหนวะ เอ็ม เค มาจากไหนครับคุณดู โอ้โหเอี้ยเกาะเอ้ยเกาะห้าเอี้ยเกาะห้าแตก โอ้โหของเพื่อนทางนั้นน่ะโอ้โห เฮ้ยผมว่าใส่หูฟังเพื่อนก่อนดีกว่า ทิ้งไปก่อนทิ้งไปก่อนทิ้งไปก่อน ได้ อาร์ พี เค กับ เอ็ม เค มานะ มันน่าจะบวกกับที่อื่นมานะคุณดูผมว่านะ โอเคสวย เอ็ม เค แต่งเต็มเลยเนี่ยคุณดูเนี่ยมันมันน่าจะยิงกับที่อื่นไปนะด็อกเทคสองอันอะ มันน่าจะทิ้งของไว้อีกนะผมว่า มันจะของไม่น่าจะมีแค่นี้นะ มันมีตัว เอ เอ็กซ์ คนหนึ่งอะผมไม่กล้าไปเก็บว่ะเฮียกระสุนอะไรวะโอ้โหหกสองเฮ้ยเกือบเต็ม เฮียมันไอ้นี้แม็กแม็กมันเท่าไหร่วะคุณดูผมว่าไอ้นี้มันน่าจะเยอะอยู่นะหลายแสนอยู่นะแค่แม็กอะ โอ้ตอนนี้สามแสนแล้วอะคุณดู ไอ้ตัว เอ็กซ์ ไปไหนวะ ตัว เอ เอ็กซ์ หายว่ะผมไม่กล้าไปเก็บของไอ้สองตัวนั่นนะคุณดู เฮ้ยสวย ตอนนี้คือลั่นจัดหลายคนดูตอนนี้
Two thousand years later.
คนดูครับตอนนี้คือมันคือตอนนี้มันมีคนกดทางออกไปแล้วอ่ะคนหนึ่งอ่ะไม่ไม่ไม่รู้คนหนึ่งเลยนะ ผมไม่แน่ใจว่า เอ เอ็กซ์ มันไปไหน ตอนนี้คือผมจะ มันมีไหมวะเอ้ยกลัววะคือตอนนี้ผมจะมาสับเซตก่อนนะ ดึงเซตอะคนดู เฮ้ยปืน เอ เอ็กซ์ หวยนี่มันดึงตอนไหนวะ เรียกกระเป๋าเล็กเหรอ ไปก่อนคนดูเราเราอย่ารีบนะ โอ้เย้ย เน้นเน้นอ่ะรวยรวยอ่ะ ผมว่ามีหลายแสนนะตรงนี้ แต่ผมว่าเราต้องใส่หลีกอันนี้เลยว่ะคุณดู ยานะแม็ก เอ็ม เค อุ้ยยาเต็มเลยอ่ะ เฮียฝนหยุด เฮียฝนหยุดแล้วว่ะคนดู โอ้โหเอ็กเอ็กมันไปไหนวะผมสงสัยเอ็กตัวเดียวเนี่ยยังเอ้ยมันหายอ่ะ ขอไปดึงอีกเซตนึง ปุ้งเอียไม่เอานะปุ้งเดียวอ่ะไม่เอานะเฮียกระเป๋าใหญ่ด้วยมูวิ่งเฮียรวยรวยอ่ะ วิก่อห้า ดึงมา ดึงมา เดี๋ยวปืนขึ้นมาเอา ผมรอผมรอมันสักพักแล้วมันมันมีคนกดออกทางออกสองคนดูมันหายไปเลยคนหนึ่งอ่ะ ผมไม่เลยไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน ระเบิดเหรอ อีแม็ก เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมต้องเปิดไอ้นี้ก่อน นี่ไงคุณดู มันของมันหายวิผมว่ามันน่าจะทิ้งด้านหน้าเราอ่ะแต่ว่าผมไม่กล้าไปเอาอ่ะมัน เอ เอ็กซ์ มันไม่รู้อยู่ไหนนี่แหละ ไอตัว เอ เอ็กซ์ ตัวเดียวอ่ะ คันถ้าผมรู้ตำแหน่ง เอ เอ็กซ์ อะผมกล้าไปเอาเลยแต่มันหายเงียบกริบเลยไม่รู้มันไปออกไอตรงนั้นไหมอ่ะ แล้วผมกลัวมันเป็นที่อื่นนะดิ เนี่ยเดี๋ยวเคลียร์เคลียร์สามสามตัวนี่อ่ะผมออกเลยอ่ะ โอ้โหเฮีย เอ็ม หกสอง โอ้โหสามสิบนัดสามสิบสามสิบบวกประมาณเกือบห้าสิบตีไปห้าสิบ อ่ะตีไปสี่สิบสี่สิบห้าสิบหกสิบโอ้โหเจ็ดสิบนัดคุณดู แค่นัดละกี่พันนะคุณดูโอ้โหแค่กระสุน เอ็ม หกสอง ก็รวยอะนะ เฮ้ยมันมีหมวกห้าด้วยว่ะผมว่าต้องเคลียร์ของก่อนหมวกห้ากับ เอ เอ็น มันต้องเอาอะไรไปบ้าง อะไรทิ้งไป เฮ้ยไม่พอนะ ใช่ไหมคุณดู เพราะต้องเคลียร์อีกว่ะต้องเว้นอีกช่องว่ะ อันนี้ทิ้งไปโอเค โอเคได้นะเดี๋ยวเอาด็อกไอ้ dog tag อันนี้ขึ้นมาอีกอันหนึ่งแล้วก็เอาเงินทิ้งนะคนดู ผมว่าได้แล้ว เราต้องอย่ารีบนะตอนนี้ห้าแสนแล้วตอนนี้คือเราออกห้าแสนแล้วนะ ตัว เอ เอ็กซ์ มันหายอ่ะมันโอ้โห เอ เอ็กซ์ ตัวนี้อ่ะมันอันตรายคนดู เหี้ยเกาะห้าสลับก่อน เฮ้ยมันพับถ่ายไม่ได้คนดู ไม่เป็นไรวะ โอ้โหน้ำหนักหนักแล้ว เหี้ยทิ้งไปทิ้งไปโอเคสวย ไม่เป็นไรนะเราเราเรามียาน้ำหนักอยู่นะคุณดู ไป ผมว่าผมพร้อมว่ะ ไปแล้วเจอกัน เหี้ยรอดไหมวะ เฮ้ยตอนแรกผมนึกว่าได้ เอ็ม เค สองกระบอกนะคนดู ไอ้เหี้ยเฮ้ยตัวนี้แม่งมันไอ้ไอ้ตัวไอ้ตัวที่สามมันเก็บ เอ็ม เค มันเพื่อนมันตอนไหนวะผมเห็นมันวิ่งมาเลยนะ อย่าเด้ออย่าเด้อเอ็กมึงหายเลยนะอุ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้บอท ตกใจหมดคนดู อย่านะบอทนะอย่านะใจเย็นเว้ยเราค่อยๆคุยกันเว้ย อุ้ยไอ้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 เหี้ยบอทโอ้โหตกใจหมด จริงเราแวงเอ็กอยู่ โอเคไม่มีขึ้นนะคนดูผมว่าเราออกได้นะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่าเด้อ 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 โอเค กี่แสนคุณดูคุณดูว่ากี่แสน โอ้โหตอนนี้เราก็ออกมาเป็นหกแสนเก้าหมื่นห้าพันนะครับคุณดูโคตรรวยอะเล่นหนูโทผมโคตรชอบเลยมันโคตรรวยนะคุณดูเล่นหนูโทอะ บางบางบางคนอาจจะไม่ชอบหนูโทได้แต่ว่ามันมันมันแล้วแต่ฝีมือคนจริงไม่เก่งไงคนดูคนจริงไม่เก่งมันก็ต้องใช้วิธีนี้เพื่อที่จะจัดการคนเก่งคนดู หากคนดูชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับฝากคนดูกดไลค์กดติดตามด้านล่างเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้ผมด้วยนะครับคนดูคนดูครับอย่าลืมกดติดตามด้านล่างกันนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามด้านล่าง โอเคครับผมงั้นเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปใหม่ครับบ๊ายบาย